นะคะอยู่กับช่องแยมแยม Channel นะคะ อันนี้นะคะต่อ อี พี สองนะคะ ปล่อยเพื่อนไปฆ่าน้อง ไปฆ่าน้องฉันมา เฮ้ยจะฆ่าจริงเหรอ ใช่ดิ เฮ้ย แมว จะแกวิ่งหนีกับข้าแล้วนะ โอ้ยวิ่งหนีสุดชีวิตวิ่งหนีสุดชีวิต ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะเออไปน้องฉันนอน นี่แกลุกไปเดี๋ยวนี้นะเอ้ยแกเป็นใครเนี่ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
แม่ยิ้มให้ผมด้วย
เอา
แม่ก้มตัวลงมาจูบแก้มผม
ก็เป็น ก็เป็นพี่แกไง
กลิ่นกายแม่ได้
ไม่ โอ้ยฉันปวดขามาแล้ว
มันหอมเหมือนดอกไม้ทะเล
โอ้ยไม่
นั่นน้ำหอม
ฉันน่ะเป็นนินจาแล้ว พี่จะทำแบบนี้ทำไม
นั่นคือแม่ผม
แกอยากด่าฉันดีนัก ฉันไม่ได้ด่านะ อ้าย นี่
ไม่เป็นไรลูก
แกก็ โอ๊ยยังไม่โดน นี่ แกก็ปล่อยฉันเหรอ จบไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ชึบ เพื่อนข้าไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวมาแล้วเหรอ ใช่อะเด โอเค โอเค นี่แกค่าจ้างนะ อ๋อฉันไม่มีน่ะ ค่อยโอกาสหลังนะ ไม่ได้ฉันจะติดตามชีวิตแกนะ ก็ไม่ได้นะ
สามารถแปลงสภาพได้
เอ้ย
มหาศาลเข้าสู่ร่างกาย
โอ้ยนี่ตำรวจนี่นาไปขอต่อยชุดกับตำรวจดีกว่า นี่คุณใช่คนที่ฆ่าน้องตัวเองใช่ไหมโอ้เปล่าครับ โอ้ยนี่แน่ Oh my god oh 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 my god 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 โอ้แกฆ่าฉันเหรอ Oh my god Oh my god สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องยูมิม Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย